สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมจะเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับทางฟูแล่มนะครับ ก็จะเป็นเกมช่วง บ็อกซิ่งเดย์ ครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ โดยที่เชลซีจะลงเล่นกับฟูแล่มที่เดอะบริดจ์เนี่ยในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึง line up ที่คาดความพร้อมทั้งสองทีมนะฮะ แล้วก็บทสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะสามารถคว้า สาม คะแนนได้หรือไม่ ก็เดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ยูสุเลมอนโซดา แดงมะนาวโซดา บ๊วยเลมอนโซดา แล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ฝากเพื่อนๆเนี่ยใครที่ติดตามข่าวสารฟุตบอลอยู่แล้วก็ไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football เพื่อเป็นการสนับสนุนกันหน่อยนะครับอ่ะไปว่าถึงความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วย แล้วก็จริงๆ รังเหย้าของทั้งสองทีมทั้ง The Bridge แล้วก็ Craven Cottage เนี่ยไม่ไกลกันมาก ผมเคยเดินและประมาณครึ่งชั่วโมงก็ระยะก็พอได้อยู่นะแต่ว่าถ้าขึ้นรถเนี่ยก็แป๊บเดียวประมาณ สิบ นาที แต่คงไม่ใกล้เท่ากับลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะ อันนั้นนี่โอ้โหใกล้กันมาก มองจากสนามแอนฟิลด์บางทียังเห็นกูดิสันพาร์ค แต่ถ้าเรามองจาก The Bridge เนี่ยไม่เห็นฟูลแลมนะครับอ่ะสภาพทีมกันหน่อยฮะ ฝั่งของเชลซีเนี่ย ที่ลงไม่ได้แน่ๆ ติดโทษแบนก็คือมิเคโลมูดริก เจอปัญหาเรื่องของสารกระตุ้น แต่ว่าข่าวดีก็คือการได้มาร์คคูคูเรยา comeback กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคูคูเรยาก็มีโอกาสจะได้สตาร์ทลงเล่นเป็นตัวจริงเลย ขณะที่เบโดบาเดชิล รีสเจม เวสลีย์โฟฟาน่าพวกนี้ยังเจ็บอยู่ แล้วก็มีอัปเดตเรื่องของโรเมโอลาเวียนะครับ ซึ่งมาเรสกาแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยก็เขาบอกว่าคงจะต้องดูความฟิตว่าจะสามารถลงสนามได้หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าการกลับมาของคูคูเรยาเนี่ยมันก็จะทำให้มาโลกุสโตกลับไปยืนเป็นแบ็คขวา แล้วก็คูคูเรยาไปยืนแบ็คซ้าย ไม่ต้องขยับไกเซโดไปเล่นแบ็คขวา หรืออาจจะมีแผนที่แปลกออกไป เพราะฉะนั้นกุสโตได้กลับไปเล่นเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมแน่ไม่เหมือนเกมกับเอเวอร์ตันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า สิบเอ็ด ตัวจริงนะที่คาดการณ์นะฮะ ประตูเนี่ยเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับ แบ็คขวาเนี่ยเป็นมาโลกุสโตแบ็กซ้ายเนี่ยผมว่าใช้คูคูเรยาเซนเตอร์ก็น่าจะเป็นโทซินอาราราบิโอโยเล่นกับโควิลเพราะว่าบาเดชิลเจ็บ แล้วก็โทซินก็เล่นดีด้วย กลางก็จะเป็นเอนโซไกเซโดแนวรุกครับ ผมว่าอาจจะได้สตาร์ทจากซานโชพาเมอร์แล้วก็อาจจะมี rotation เป็นมาดูเอเก้เพราะว่าโปรแกรมมันแน่นติดกันไปนิดนึงนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็คสันนะจริงๆเนี่ย แผนใน WhoScored เนี่ยเขาจับกุสโตเล่นซ้ายแล้วก็ดิซาซี่เล่นขวา แสดงว่า WhoScored เนี่ยก็คงลืมว่ามาร์คคูคูเรยาเนี่ยพ้นโทษแบนแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ากูกูเรยากลับมายังไงก็ต้องตัวจริงครับ เพราะว่าผลงานยอดเยี่ยมนะฮะผมว่าให้ให้เล่นแบบธรรมชาติโดยเฉพาะกุสโต้ครับกุสโต้ในในเกมกับเอเวอร์ตันเล่นซ้าย แล้วก็ขยับมาเล่นเป็น invert โอ้โหเพี้ยนไปหมดเลยเพราะฉะนั้นกุสโต้กลับมาอยู่ฝั่งเดิมแบ็คขวา ก็น่าจะประสิทธิภาพดีกว่า แล้วก็ซ้ายก็เป็นมาร์คคูคูเรยานะครับ ดูจาก สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยจากการคาดการณ์ก็จะมีแค่ตำแหน่งของมาดูเอเก้กับเปโดเนโตว่าใครจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงที่เหลือผมว่าน่าจะชุดนี้แหละนะครับส่วนฝั่งของฟูลแลมเนี่ยหลักๆก็คือพวกแฮร์ริสันรีดริสนิลเซนนะครับแล้วก็เคนนี่เตเต้ที่เจ็บแบ็คขวาเคนนี่เตเต้นี่เจ็บไปสักพักแล้วเอ่ออีกคนหนึ่งที่ต้องเช็คฟิตก็คือซันเดอร์เบิร์กหรือซันเดอร์เบอร์เก้นะซาซาลูคิชแล้วก็เอมิลสมิธโรคนหนึ่งที่กลับมาแล้วก็คือทางโจชิมแอนเดอร์เซนนะครับซึ่งโจชิมแอนเดอร์เซนก่อนหน้านี้หายไปหลายเกมนะครับ ก็เขาต้องใช้อิซาดิยอปเล่นกับคาวินบัตซี่ผมบอกเลยถ้าคู่นี้เล่นคู่กันนะเชลซีเจาะได้ง่ายคือโจชิมแอนเดอร์เซนช่วงหลังต้องยอมรับว่าโอ้ช่วงหลังเขาดีจริงครับโจชิมแอนเดอร์เซน อยู่ฟูลแลมแล้วก็ย้ายไปพาเลสแล้วก็กลับมาฟูลแลมอีกรอบหนึ่งนะครับก็นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นในบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เขายังใช้ ทางด้านของคาวินบัสซี่เล่นกับอิซาดิยอปแล้วก็ยังไม่มีชื่อสำรองด้วยนะครับสำหรับ ทางด้านของโจชิมแอนเดอร์เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโจชิมแอนเดอร์เซนลงเล่นในเกมนี้ก็อาจจะเป็นการลงเล่นแบบสภาพฟิตไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะฟิตไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับว่า ทางฝั่งของ เซนเตอร์แบ็กของฟูลแลมจะมีปัญหามากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ก็เนี่ยแหละหลักๆสมิธโรซาซาลูคิชซันเดอร์เบอร์เก้พวกนี้ น่าจะ ต้องเช็คฟิตแต่ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างฟูลแลมก็คืออันเดรสเบเรราเนี่ยมีชื่อกลับมา อยู่ในทีมอีกครั้งเนื่องจากก่อนหน้านี้ติดโทษแบนนะครับอ่ะไปว่าถึงสถิติที่น่าสนใจครับ ทาง บี บี ซี เขาทำข้อมูลไว้แล้วดีมากเลยเดี๋ยวผมต้องไปทำเดี๋ยวผมต้องไปเข้ารายการ Before the Game ในวันนี้เนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลจากทาง บี บี ซี แหละเออจริงๆฟูลแลมเนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งฮะที่ไม่ว่าจะฟอร์มดีขนาดไหน มาเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มัก ผลงานไม่ค่อยดีนะฮะชัยชนะครั้งเดียวครับของฟูลแลมใน ยี่สิบห้า นัดหลังสุด มันเกิดขึ้นที่คาเวนคอตเทจครับเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว แล้วก็สถิติน่าสนใจคือฟูลแลมไม่เคยชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าขอโทษนะครับผมยังไม่เกิดเลยซึ่งเกิดขึ้นในดิวิชั่นสองครับตอนนั้นชนะ สองศูนย์ แล้วก็เชลซีเนี่ยแพ้ฟูลแลมแค่สองจากสามสิบสี่นัดในพรีเมียร์ลีกก็คือเป็นทีมคู่รักคู่แค้นจริงๆเชลซีไม่ได้เป็นคู่รักคู่แค้นกับสเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับคู่รักคู่แค้นจริงของเชลซีคือฟูลแลมแต่ด้วยสถิติเนี่ยมันห่างกันเหลือเกินถามว่าเกมนี้เชลซีต้อง กลัวผู้เล่นคนไหนมากที่สุด ในมุมผมเนี่ยตัวที่อันตรายที่สุด น่าจะเป็นราอูล คิมิเนส ต้องเดี๋ยวรอดูครับว่าฟูแล่มจะจัดแบบไหน แต่ว่าเขาคาดการณ์เนี่ยประตูแบรเลโน่แน่ ขวาคาสตานได้เล่นแน่นอนครับ แทนที่เตเต้ ซ้ายเป็นโรเบิร์ตอ่าไอโทนี่โรบินสันซึ่งเล่นดีมาก เซนเตอร์น่าจะได้โจชิมาเดเซนกลับมาคู่กับบาซี่ กลางซาซาลูคิชซันเดอร์เบอร์เก้ แนวรุกอาดามาตาเร่นะครับอเล็กซ์อีโวบี้แล้วก็อาจจะใช้เจ้าหนูจอชคิงลงเล่น โดยที่ตัวรุกด้านบนเป็นโรดิโกมูนิส แต่ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเขาน่าจะเอาอันเดรสเปเรราเล่น ไม่น่าจะเป็นเจ้าหนูจอชคิงหรอก ส่วนตัวบนเนี่ย ผมว่าราอูล คิมิเนสเนี่ยดูน่ากลัวกว่าโรดิโกมูนิสนะครับ เพราะว่าผมบรรยายเกมที่อาร์เซนอลเจอฟูลแลมอ่ะวันนั้นที่อาร์เซนอลเสมอได้อ่าที่ฟูลแลมเสมอได้อ่ะผมจำได้ว่าค่า เอ็กซ์ จี อ่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่ะแล้วฟูลแลมเนี่ยมีโอกาสยิงครั้งเดียวคือสวนมาปั๊บราอูล คิมิเนสยิงเข้าเลย หลังจากนั้นอาร์เซนอลบดบดบดแต่เจาะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยฟูลแลมอ่ะเขามีกองหน้าที่เป็นเพชฌฆาตมือหนึ่งดีมากคือราอูล คิมิเนสผมเคยพูดในไลฟ์หลายครั้งครับว่าถ้าเชลซีต้องการหาคนที่จะเข้ามาเบียดกับแจ็คสันด้วยอาจจะไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งอย่างเกียวเคเรสหรือนักเตะดังอย่างโอซิมเฮนคือนักเตะที่อยู่ในวัยสามสิบ สามสิบกว่าแล้วไม่กระทบกระเทือนกับการพัฒนาของแจ็คสันเนี่ยผมมองว่าราอูล คิมิเนสเนี่ยคือตัวที่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะตัดราอูล คิมิเนสหรือจะตัดโรดิโกมูนิสออกจากเกมก็คือพยายามอย่าให้บอลถึงเขาครับเหมือนที่เราเคยทำกับวิลล่าเราตัดโอเล่วัตกินออกไป ตัวที่มีความอันตรายมากของฟูลแลมคือเกมของฟูลแลมจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนเนี่ยก็คือซันเดอร์เบอร์เก้แต่ผมมีโอกาสบรรยายซันเดอร์เบอร์เก้เห็นตั้งแต่ตอนอยู่เชฟยูแล้วจำได้ไหมฮะซันเดอร์เบอร์เก้เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลคือก็เป็นมิดฟิลด์ที่มี vision ในการออกบอลดี ทัศนวิสัยในการเล่นบอลดี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมาโดยตลอด คือซันเดอร์เบอร์เก้จะช้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาเขาเป็นคนที่ sense บอลดีแต่ช้าเวลาออกบอลแล้วแล้วทำเพื่อนเสียจังหวะเยอะ คือที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งของฟูลแลมอ่ะเขาเคยมีไอ้เจ้าพริญญาเก็บกวาดแต่ตอนนี้เจ้าพริญญาไปอยู่กับบาเยิร์นก็ไปเป็นตัวสำรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่กลางเนี่ยแต่ก่อนเป็นเจ้าพริญญาคู่แฮร์ริสันรีดตอนนี้มาเป็นเอ่อซาซาลูคิชเล่นกับซันเดอร์เบอร์เก้ซึ่งผมว่าดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ฟูลแลมจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาแข็งจากตำแหน่งตรงกลางกลายเป็นว่าประสิทธิภาพยวบลงแต่จุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของฟูลแลมในปีนี้คือ สาม แนวรุกอดีตนักเตะอาร์เซนอลอย่างริสติลสันเอมิลสมิธโรแล้วก็อเล็กซ์อีโวบีแต่กลายเป็นว่าเนี่ยถ้าไม่มีสมิธโรแล้วเหลือแค่อเล็กซ์อีโวบีเท่ากับอาวุธของฟูลแลมจะเหลือแค่อเล็กซ์อีโวบีคนเดียว ต้องยอมรับครับว่าอเล็กซ์อีโวบีผ่านอาร์เซนอลผ่านการเล่นกับเอเวอร์ตันผ่านการเล่นกับล่าสุดคือฟูลแลมแต่ช่วงที่เขาอยู่ฟูลแลมเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาดีมากๆเขาแบกทีมมากๆ ที่เหลือเนี่ยพวกอาดามาตอเร่ผมว่าเขารับมือกับคูคูเรย่ารับมือได้ ผมว่าอาวุธหลักๆ คืออย่าพยายามให้ซันซันเดอร์เบอร์เก้เนี่ยมีโอกาสได้วางบอลยาว มีโอกาสได้ทิ้งยาวให้ โรดิโกมูนิสหรือราอูฮิมิเนสคืออย่าปล่อยเขามีเวลาเอนโซหรือไกเซโดต้องพยายามตัดเกมหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์ตัวบนซึ่งต้องช่วยกันขณะเดียวกันอเล็กซ์อีโวบี้คืออีกตัวหนึ่งที่อันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นการดวลกันระหว่างกุสโตกับอเล็กซ์อีโวบี้ซึ่งผมว่าถ้ากุสโตกลับไปเล่นขวาฝั่งเดิมอ่ะ ผมว่าเขารับมืออีโวบี้ได้ดีกว่าการที่สมมติถ้าอีโวบี้อยู่ขวาแล้วกัสอ่ามาโลกุสโตอยู่ซ้ายผมว่าหนักแน่แต่ว่ามันจะเป็นการดวลที่ค่อนข้างสูสีผมเชื่อว่ากุสโตก็จะมีจังหวะที่เพลี่ยงพล้ำใส่อีโวบี้แต่ที่สำคัญคือไกเซโดที่ยืนอยู่ฝั่งขวาเนี่ยอาจจะต้องไปช่วยนะเพราะผมบอกเลยฮะช่วงหลังฟูแล่มเนี่ยอเล็กซ์อีโวบี้แบกมากๆขณะเดียวกันจุด เปลี่ยนหรือจุดสำคัญของเกมเกมนี้จับตาดูคู่เซนเตอร์ฟูแล่มครับถ้าคู่เซนเตอร์ฟูแล่มเป็นคาวินบาซี่จับคู่กับอิซาดิยอปเชลซีเจาะได้แน่อิซาดิยอปนี่ผมเห็นตั้งแต่เวสต์แฮมแล้วตอนตอนก่อนมาเวสต์แฮมเนี่ยเขาเป็นกองหลังตูลูสไหมแต่เป็นกองหลังที่เกรดระดับท็อปเหมือนกันนะครับคือเป็นนักเตะเยาวชนดาวรุ่งที่ดีคล้ายๆตอนเคิร์สซูมามาจากแซงเอเตียนคล้ายๆโฟฟาน่าจากแซงเอเตียนแต่ว่ากลายเป็นว่ายิ่งเล่นน่ะยิ่งเป๋แล้วเขาเจอปัญหาการบาดเจ็บอยู่เวสต์แฮมก็โดน drop ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอิซาดิยอปไม่เหมือนเดิมครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้คู่กันกับ ทางบัสซี่จริงๆเขาจะมีเซนเตอร์สเปนอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นผมว่าไม่น่าไม่น่าได้เล่นเพราะฉะนั้นก็ลุ้นครับถ้าโจชิมาเดเซนไม่ฟิตแล้วใช้อิซาดิยอปคู่คาวินบัสซี่ผมว่าเชลซีเจาะได้นะแต่อย่างที่บอกครับไม่ว่าเราจะเจอฟูลแลมในเวอร์ชันไหนเนี่ยยิ่งถ้าเล่นที่เดอะบริดจ์เนี่ยแล้วด้วยเชลซีสภาพปัจจุบันเนี่ยเชลซีเป็นทีมที่เปิดเกมรุกดาน่าบุกเข้าใส่ นะครับแล้วก็ไปสะดุดในเกมกับเอเวอร์ตันมาแล้วเกมแบบนี้มันต้องได้เพราะฉะนั้นผมว่าเชลซีน่าจะเอาชนะฟูลแลมได้เพียงแต่คำถามที่ผมตั้งคำถามให้กับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้คือเชลซีจะเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่า WhoScored เนี่ยให้เชลซีชนะ สองหนึ่ง แต่ผมมองว่าเชลซีจะชนะ สองศูนย์ ผมว่า ฟูลแลมไม่ว่าจะดีขนาดไหนอ่ะผมผมชื่นชมนะฮะการทำทีมของมาโกซิวาด้วยการที่เขาไม่ได้เสริมซูเปอร์สตาร์อะไรมากมายแต่จุดเด่นของพวกเขาคือการเล่นที่คาเวนคอตเทจแต่สังเกตผมสังเกตทีไรเวลาฟูลแลมดีๆมาเนี่ยแล้วมาเยือนเดอะบริดจ์เนี่ยฟูลแลมมักจะมีอาการเล่นตัวเล็กแล้วก็ดูเกรงเชลซีนะครับคือผมเห็นเกมที่อาร์เซนอลเจอกับฟูลแลมอ่ะที่บ้านอาร์เซนอลไอ้ที่บ้านฟูลแลมอ่ะวันนั้นฟูลแลมเล่นแบบเฮ้ยคือคือโอกาสน้อยก็จริงแต่ลงโทษอาร์เซนอลแล้วทำได้เลยแต่มาเจอกับเชลซีทีไรมักจะแบบ มักจะมักจะมีอาการเหมือนจะเล่นแล้ว กลัวเชลซีเพราะฉะนั้นผมว่า เกมนี้มันจะเป็นเกมวัดของมาเรสกาว่าจะแกว่งไหมถามว่าเฮ้ยพี่แค่เสมอเอเวอร์ตันมันจะแกว่งได้เหรอมีโอกาสแกว่งได้ครับเพราะอย่าลืมว่า เดี๋ยวเตะกับ ฝั่งของฟูลแลมเสร็จก็มีเจออิปสวิชทาวน์ผมมากลัวว่า เดี๋ยว มาเรสกาจะ rotation เนี่ยจาก line-up ที่เราคาดการณ์กันเนี่ยสุดท้ายเฮ้ยมาเรสกามองว่าเพิ่งไปเล่นเกมสุดสัปดาห์มาล่าสุดนักเตะไม่ไหว สุดท้ายไป drop แจ็คสันส่งมาร์คกิลลงมาเอ่อไป drop ทางเนโต้เอาเจ้าฟิลิกลงมาอะไรเงี้ยผมมองว่าแบบนั้นผมว่าถ้าเรายึด squad อย่างที่เราคาดการณ์ผมว่าเราจะผ่านผ่านฟูแล่มได้นะครับผมว่า สองศูนย์ น่าจะได้นะฮะเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าเชลซีจะคว้าสามคะแนนได้หรือเปล่านะครับจะกลับมาได้ไหมหลังจากเสมอเอเวอร์ตันก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยส่วนใครอยากจะสนับสนุนช่องส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ